갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Walk Cafe ค่ะ วันนี้นิวก้อยก็กับพี่จิมมี่นะคะ ก็พากันมาที่ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ แถวนนทบุรีนั่นเองนะคะ อยู่ที่ติวานนท์ซอยทานสำริดสิบสอง ค่ะ ชื่อว่าร้าน Double P slash Espresso นะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서
ตามมาเลย
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
ร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เกิดจากแรงบันดาลใจระหว่างคู่รักนั่นเองนะคะ โอ้โห เข้ากับคอนเซ็ปต์ช่องเรามากๆเลยนะคะ ก็คือคู่รักสองคนนี้นะคะ เขามีแรงบันดาลใจที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขาสองคนเนี่ยมาเปิดร้านคาเฟ่แห่งนี้นั่นเอง ด้วยสไตล์มินิมอลนะคะ อยากจะบอกว่าคาเฟ่เนี้ยเป็นคาเฟ่เปิดใหม่แต่ รสชาติกาแฟบอกได้เลยนะคะว่าเขาคัดสรรมาจริงๆ มีหลากหลายเมนูให้เลือกสรรเลยค่ะสำหรับคนชอบดื่มกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่หรือ signature ที่เป็นกาแฟที่ผสมน้ำส้มด้วยนะคะ รวมไปถึงขนมเบเกอรี่ที่นี่อยากจะบอกเลยว่าเป็น homemade หมดเลยนะคะ เจ้าของทำเองเลย เมื่อกี้เราสองคนก็ชิมกันมาแล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆ
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่สไตล์มินิมอลถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ กับร้านคาเฟ่ Double P ค่ะ
I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘.
완벽해진 하루.